สวัสดีจ้า พบกับลูกไผ่น้องร่องอีกคือเก่าจ้ะ มื้อนี้พากันมาเปิดช่องน้ำ ฝนตกเบิดมือเลยมื้อนี้ น้ำเต็มเลยเพิ่งไถได้เพิ่งไถวานได้สองมือ โอ้ยข้าวจิงอกไว้บ่
ทำได้ไหม นี่ หวัดดีจ้ะ นี่ งูขดไปดูงูอ่ะ งูอยู่ทางพูน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอก่อน พอก่อนเดี๋ยวมันก็เต็มสาแล้วน่ะ
เป็นน้ำไหลให้น้ำมันไหล
ให้น้ำมันไหล น้ำก็จะเต็มสาเลยจ้ะนี่ เออน่ะ รู้ มาเฮ็ดเองจ้ะเพราะว่าพ่อเขาไปเฮ็ดงาน ถ้าสิให้เขามาก็ตอนแรงพุ่นละจ้ะเขามาเฮ็ด พอพอให้มันไหลลงเลยทีนี้ให้มันไหล มีแต่บิ่งเดียวนี่เลยจ้ะเพราะว่าน้ำมันไหลเขามันมันไหลมาแต่ในบ้าน
โอ้ยจุ๊บ
บิ่งทางนู้นบ่บ่มีน้ำเลยจ้ะ ทางฝั่งต้นตาลนะบ่มีน้ำมีแต่ทางพี่ ว่าสิมาตัดสะระแหน่จ้ะ
อุ้ย
ได้จักหาหกกรัมแล้ววะ ว่าจะได้ค่าขนม
เฮ้ยขอ
ไปเก็บอุปกรณ์เอาไปล้าง ไป รองเท้า นี่รองเท้า
แม่ดูว่าหนูทำได้ด้วยดู
ไหนรองเท้าหนุนอยู่ไหน รองเท้าหนุนอยู่ไหนอ้าวน่านหายแล้ว จอดไปไหนนี่
นู่น
ไปเอามาไปเอารองเท้ามาไหน
นี่ทำได้ด้วย
ไปเอารองเท้ามา
โอ้ย
รองเท้าอยู่ตรงไหนไปทิ้งไว้ไหนนี่ อ่ะถือครุไปน้ำ ไป เดี๋ยวไปล้าง สั่งหลากเลยจ้ะสั่งหลาก <laughs> ฝนก็ตกเบิดมือเลย เพิ่งจะหยุดนี่จ้ะนี่ จักสิตกมาอีก จักสิตกมาอีกบ่ดูนี่ สงสารแต่เขาสิงอกได้บ่บุ กระท่อมก็เอ็นเลยจ้ะ เอ็นจนจิล่มแล้ว คนก็มักมานั่งขนาด นั่งมวนนั่งแสบกระท่อมหลังนี่ เดี๋ยวคนสิได้เล่นน้ำด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิเอาคนเล่นน้ำจักสองบาทกัน เอามือลูบๆด้วย เอามือลูบๆด้วย ให้มันสะอาดสะอ้าน นี่จ้ะสะระแหน่ จะมาตัดวันนี้
บอกแล้วแม่ แม่
จากที่ลองงามๆดีๆฝนตกใส่ก็โอ้ยขี้หายเลย ตัดเอาไปมัดกำจ้ะ ฝากป้าไปขาย เพิ่นสิไปขายผักเพิ่นนำ
สวัสดีครับ เท่ไหม ไม่นุนถือ
นี่จ้ะ ตัดจังสิ แล้วก็รูดออกสิอย่าห้าก็ไปมัดกำขายจ้ะ
ได้หลายเลยเนาะ พี่ก้อยเอามาให้ดู ปูเปียก
ตอนนี้ผักชีขายดีจ้ะ ผักชีหอมแบง กิโลหนึ่งก็หลายบาท
มี ถั่วด้วย มีถั่วด้วย มีถั่วถั่วด้วย มีถั่วด้วย มีถั่วด้วย อุ้ยแม่ แม่ มันจีหอมหนุนทุกวันเลย หอมยิ้มให้เด้อ หอมยิ้ม
แค่นี้ก็น่าจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
กดปุ่ม